สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้จะเป็นการแจกแบบใหม่ เออ ปกติก็จะแจกบอก keyword ด้วย บอกเวลาด้วย อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้จะเป็นการแจกแบบใหม่ จะไม่มีการบอกเวลาแล้ว แต่ว่า จะใช้วิธีการบอก keyword แต่ละตัว เมื่อก่อนก็จะบอกทีเดียวใช่ไหม สี่ตัว ห้าตัวอะไรก็ว่าไป แต่ตอนนี้ จะขึ้น keyword ให้ทีละตัว นั่นเท่ากับว่าถ้าคุณดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่สามารถได้รับ keyword แล้วก็ไปใส่ keyword เพื่อที่จะรับเงินฟรีได้ ถ้าใครคิดว่าเออก็ ก็ร่วมสนุกกันดูคลิปจบไม่มีปัญหาเพราะคลิปแจก wallet ได้แต่ละวัน มันก็ไม่ได้นาน ก็สามารถร่วมสนุกได้ แต่ถ้าใครคิดว่า มันมันยุ่งยากก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดตลอดว่า จะพยายามแจกให้คนที่ดูคลิป เพราะว่าคนที่ดูคลิปจบ คนที่สมัครต่อจากลิงก์ที่เอามาลงให้ เขาคือคนที่ทำงานร่วมกัน แต่ถ้าคุณจ้องแต่จะรับ wallet อย่างเดียว เออ โดยที่คุณไม่ได้สนใจในเนื้อหาของคลิปก็ ก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ keyword ต่อไปนี้นะ อันนี้บอกเลยนะคะว่า keyword ต่อไปนี้จะให้วันละ ห้าตัว จะขึ้นมา หนึ่งตัว เว้นสักพักหนึ่งตัวที่สอง เว้นสักพักหนึ่งตัวที่สาม เว้นสักพักหนึ่งตัวที่สี่ ไปจนถึงห้าตัวจะไม่มีการบอกเวลาแล้ว ใครที่ชอบก็ กดติดตามช่องไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนช่องทางในการรับก็คือ ไอ ดี ไลน์ ที่แปะไว้ให้ด้านข้างเลยนะคะ สามารถไปค้นหาที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านข้างแล้วก็ กดเพิ่มเพื่อนไว้ แล้วก็พอถึงเวลาก็เอา keyword ไปใส่แล้วก็กดรับเงินฟรีได้เลย อันนี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นการค้นหาให้นะ เพราะว่าเข้าใจว่าหลายคนน่าจะ ค้นหาเป็นแล้ว ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ